สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับรัฐบาลโค้งที่2กันนะในวันนี้นะครับผม อาจารย์อาร์มคนเดิมนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยสวัสดีนุ้ยเนยนะครับสวัสดีครับวันนี้มาทันอาจารย์ด้วยครับผมก็ใครที่กดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ไว้นะครับก็ได้ ทันไลค์อาจารย์ทุกรอบนะครับก็ เสียงชัดเจนเนาะ นะครับ ก็เรามาคุยถึงเรื่องวันที่หวยจะออกกันก่อนดีกว่านะครับก็คือมันจะออกวันพฤหัสก็คือวันครูนะครับวันพฤหัสที่1เมษายน2564นะครับวันพฤหัสที่1เมษายนพุทธศักราช2564นะครับ แต่นะครับ มันไปตกวันเพชฌฆาตนะครับมันไปตกวันเพชฌฆาตนะครับตกวันเพชฌฆาตต่อให้เป็นวันครูก็อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแรม4ค่ำเดือน5คือวันที่1เมษายนปีฉลู นะครับ เลขกำลังวันค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันจะมาแรงแล้วก็มาแรงค่อนข้างที่จะ ลังเลด้วยนะครับลังเลนะที่นี้ก็คือเลขมันมีอยู่มีไม่กี่ตัวถ้าสายวินเนี่ย เอาไปวินได้เลยนะจริงๆนะครับสวัสดีครับคุณแม่จำลองจิตครับสวัสดีครับ ก็จะมาสายวินเนี่ย รับรองว่าวินยังไงก็ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันใช้ต้นทุนสำหรับอันนี้อาจารย์แนะนำสำหรับนักลงทุนนะครับสำหรับนักลงทุนนะก็จะมี5มี2มี7มี0มี1นะครับอันนี้คือสายวินนะ สายวินคือเอา5ตัวไปวินได้เลยปักหลัก10ได้เลยนะครับปักหลัก10หรือว่า เอาไปวินกันได้นะครับไปวินกัน ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยแหละนะเด่น5รอง0กัน2นี่นะครับก็ยังใช้กระดานเดิมอยู่เด้อนะครับ เด่น5รอง0กัน2นะครับเพราะอะไรอาจารย์ถึงให้5เพราะวันนี้เลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันเนี่ย มันมา2ตัวเลยนะครับ มันมา2ตัว เลข5มันมา2ตัวมาทั้งพิกัดบนมาทั้งเลิกเอาพูดง่ายๆว่าถ้าพูดในภาษาที่พวกอาจารย์คุยกันระดับอาจารย์เขาคุยกันก็จะคุยว่า5เนี่ยจะมาทั้งเลิกบนเลิกล่างนะครับเลิกบนเลิกล่างก็คือเลิกบนนะครับเลิกล่างส่วนเลิกที่ ทำไมอาจารย์ไม่เอา0ไปไว้ ในหลักตัวเด่นล่ะ เพราะมันเป็นวันครูมันจะลงเลข0เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับถ้าเลข5เนี่ยบางทีมันมองอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเลข9เนาะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อถ้าเติมตัวที่ช่องว่างที่มันหายไปก็คือ9นะถ้าพูดถึงนะครับผม คือมองแล้วอะครับคือค่อนข้างที่จะมาศูนย์เนี่ยยากนะครับแล้วถ้าเอาใจจริงๆเลยนะอาจารย์ชอบเนี้ย เอาไม่พูดนะดูเอานะอาจารย์ชอบอะไรดูเอานะ นี่นะ นี่นะ แล้วก็มานี่นะ อันนี้3ตัวที่อาจารย์ชอบนะครับบอกไว้ก่อนว่า อาจารย์อีกรอบได้ไหมได้ พูดง่ายๆว่ามันก็คือ520 521อันนี้คือ3ตัวที่อาจารย์ชอบอันนี้เผื่อใครที่เป็นแนวทางรัฐบาลนะใครที่ชอบนะ ใครที่ชอบตรงใจก็ไม่ว่าก็จัดหนักไปเลยนะครับแต่ถ้าจะจัดหนักนะครับ ลิงก์ข้างล่างนะครับแล้วก็ @nw999 นะครับผมก็แอดมาได้เลยนะครับถ้ารักอาจารย์อยากติดตามอาจารย์ก็สนับสนุนสปอนเซอร์เรานะครับเว็บรวยเรานะครับลิงก์ข้างล่างที่อาจารย์ปักไว้ให้เลยนะครับที่อาจารย์ให้แอดไลน์ VIP ไว้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือเข้ากลุ่มไปด้วยแล้วก็ติดตามทันตัวเลขก่อนใครที่ในจาก หวยรัฐบาลของเรานะครับแล้วก็อาจารย์ขอฝากลูกศิษย์อีกคนนึงนะครับซึ่งชื่ออาจารย์หมวยนะครับเดี๋ยวจะมีกลุ่มเร็วๆนี้นะครับก็ หวยเขาก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่พอสมควรเพราะว่าอาจารย์อาร์มเป็นคน train เองเด้อฝากเพจอาจารย์หมวยด้วยนะครับเจ๊หมวยพารวยนะครับ2ตัวนะครับ2ตัวเด้อ ตัวแรกนะครับตัวแรกนะครับก็คือ52นะครับ52นะครับ52นะครับ ตัวที่2คือ51ครับผม51นะครับ คู่ที่3คือ20นะครับ คู่ที่4 21ครับผม21แล้วก็07นะครับ จะมี52 51 20 21 07นะครับ อันนี้เป็นเลขชุดนะครับเลขชุดสำหรับแนวทางคนที่ไม่อยากเอาเลขไปวิ่งไม่อยากเอาเลขไปวินเองไม่อยาก เสียเวลากับการต้องไปนั่งคำนวณเองนะครับก็จะมี52 51 20นะครับ21 07นะครับ ส่วน3ตัว3ตัวรัฐบาลไทย วันพฤหัสบดีที่1เมษายนนะครับ2564นะครับแรม4ค่ำเดือน5ปีฉลูตกฤกษ์เพชฌฆาตนะครับ จะมี521นะครับ521 501นะครับแล้วก็507นะครับ521 501 527ถามว่าอาจารย์ ในเลข3ตัวชุดเนี้ย ชุด3ชุดเนี่ย อาจารย์ชอบตัวไหนที่สุดนะครับอันนี้คือถ้าเอาความชอบของอาจารย์นะ อาจารย์ชอบ521เน้นเลยนะครับเน้น5ไว้เลยเน้น5ไว้เลย5เนี่ยมันไปตกที่หลักร้อยกับหลักสิบ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าตกเลข5หลักร้อยกับหลักสิบเนี่ย มันไม่มาเป็นไปไม่ได้ยากที่จะไม่มา มายังไงก็มาบอกเลยฟันธงไว้ให้เลยนะครับ มีใคร อยากถามอะไรไหมนะครับอยากถามอะไรไหมเกี่ยวกับ การ เล่นการทำยังไงให้ได้เข้ากลุ่มแล้วอาจารย์จะบอกให้นะครับแต่อาจารย์ขอประกาศข่าวไปก่อนเลยนะครับว่าในเดือนเมษายนนี้จะมีการแจกแบบเทน้ำเทท่าเช่นเคยนะครับผมแจกแบบสาดน้ำเลยแจกแบบสาดกันจริงๆเลยนะครับแจกแบบสาดน้ำเลยนะครับเพราะอะไรมีกิจกรรมอะไรบ้างคะอาจารย์เช่นเคยครับ จะมีที่เพิ่มเติมมาแบบหนักๆเลยคือแจกทองนะครับมีแจกทองแจกเงินนะครับแจกของรางวัลวัตถุมงคลต่างๆแล้วก็แจกพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปองค์ขนาดความสูง16นิ้วนะครับ เอาหยิบ ก็ ถ้าใครอยากได้อันนี้เป็นองค์ที่2นะคือหมดแล้วก็คือหมดเลยไม่ได้ว่า อาจารย์จะ องค์นี้นะครับสาธุนะครับสาธุบุญนะครับสำหรับใครที่ได้เข้าไปนะครับก็จะมีแม่คนหนึ่งได้ไปแล้วนะครับพี่คนหนึ่งได้ไปแล้วนะครับสำหรับองค์ที่คู่กันเด้อเป็นพระปางเปิดโลกประทานพรนะครับปางยืนนะครับสูง16นิ้วนะครับสูง16นิ้วนะครับจากฐานพูน สูงเด้ไงเด้ แต่ว่าหน้าอาจารย์จะใหญ่กว่าพระแล้วแหละนะครับอันนี้ฝากบอกไปล่วงหน้าเลยว่าไม่ได้มีกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับยังมีกิจกรรมแจกทองแจกเงินนะครับแจกของรางวัลอีกมากมายเลยนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะถามว่าอาจารย์จะแจกเยอะไหม ใน ครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนครับแจกเยอะอยู่แล้วเด้อแจกเยอะเหมือนเดิมเหมือนเคยเหมือนที่คนที่อยู่ในไลน์กลุ่ม VIP เลยก็จะรู้กันว่า อาจารย์แจกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าแจกหลอกเด้แจกจริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเล่นกิจกรรมไหมนะครับวันที่1ลองดูนะครับวันที่1ก็ยังมีกิจกรรมให้เล่นเช่นเคยนะครับ โอเคหวยรัฐบาลวันนี้นะครับโค้งที่2อาจารย์ก็สรุปให้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในโค้งที่3และโค้งที่4กันนะครับผมว่าอาจารย์จะลดเหลือตัวเลขหรือมีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าใครนะครับบอกว่าอาจารย์ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วหนูจะติดตามยังไงให้แบบเร่งด่วนนะครับลิงก์ข้างล่างเลยครับ @inw นะครับ @inw ตอง9นะครับผมแอดมาได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยตอบนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องต่างๆหรือว่าใครที่รักอาจารย์อยากติดตามอาจารย์นะครับขอให้สนับสนุนเบสสปอนเซอร์ของอาจารย์เด้อที่เขาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลนะครับหรือว่า วัตถุของต่างๆนะครับที่มาแจกเงินแจกทองอะไรต่างๆนะครับก็ขอให้สนับสนุนนะครับก็ วันนี้นะครับอาจารย์ก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกับหุ้นนะครับพรุ่งนี้ไว้ออกสนามรบต่อในวันพรุ่งนี้เด้อสวัสดีครับ